อ่าถึงที่พักแล้วครับที่ภูทับเบิกนะครับ โอโซนลอยฟ้านะครับ บรรยากาศสูงสุดของ ภูทับเบิกนะครับ นี่ครับ ห้องนอนนะครับเตียงเดี่ยวนะครับ
สวยนะพ่อ
ห้องอยู่สูงสุดเลยครับ มีอ่างอาบน้ำ outdoor ด้วยนะครับสำหรับอาบน้ำตอนกลางคืนและชมวิวสามร้อยหกสิบองศา คืนนี้เจ๊นกบอกจะอาบเต็มที่แล้วครับเพราะว่าชอบอากาศที่มันหนาวๆ <laughs> เดี๋ยวนี้ครับสูงไม่สูงครับนี่ สูงที่สุดแล้วครับนี่ ดูข้างล่างครับมองไม่เห็นเลยครับนี่ บรรยากาศทั่วไปนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ สำหรับสองท่านนะครับ รถจอดถึงหน้าห้องเลยครับนี่มีกาแฟมีโต๊ะ แล้วก็มีโซฟา บรรยากาศก็โอเคนะครับนี่ ห้องน้ำนะครับสะอาดนะครับนี่ เครื่องทำน้ำร้อนนะครับร้อนจริงเพราะว่าใช้แก๊ส โอเคครับบรรยากาศทั่วไปครับ นี่รถจอดถึงหน้าห้องเลยครับสูงแค่ไหนก็เอาขึ้นมาจอดด้วย เดี๋ยวนอนไม่หลับ นอนไม่เห็นรถไม่ได้ครับ นี่บรรยากาศทั่วไปครับ ดูลามาเห่าเลยครับเนี่ย ใช้ได้ครับ เมื่อคืนนี้นอนที่เขาค้อวันนี้นอนที่ภูทับเบิก บรรยากาศทั่วไปนะครับ ตู้เย็นมีครับตู้เย็นมี ทีวีมี แอร์นี้เขาไม่ให้นะครับเพราะว่ามันเย็นอยู่แล้ว เย็นนี้หมูกระทะตามฟอร์มนะครับ outdoor กับเบียร์เย็นๆนะครับ เจ๊ลุงเจ๊แหม่มนะครับเจนี วันหน้าต้องมาจัดด้วยกันครับเนี่ย